คลิปนี้นะครับ ฝากถึงพิธีกรรายการดังรายการหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับสิ่งที่คุณทำผมถือว่าไม่มีมารยาททางสังคม ไม่มีจรรยาบรรณในการทำรายการเลยสักนิด เพราะอะไรคุณรู้ไหม อย่างแรกเลยคือคุณปล่อยให้คนที่คุณไม่ได้เชิญ เข้ามาในรายการแล้วคุณควบคุมไม่ได้ คุณเป็นพิธีกรในการทำรายการ คุณปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไง ผมถามหน่อยเถอะครับ คุณมีจรรยาบรรณไหม คุณมีมารยาททางสังคมไหม แล้วอีกอย่างนะครับ การที่คุณรับโทรศัพท์กลางรายการ ขณะที่คุณกำลังดำเนินรายการอยู่ แล้วคุณรับโทรศัพท์แบบนั้นน่ะ คุณคุยโทรศัพท์แบบนั้นน่ะ คนที่มีมารยาททางสังคมเขาไม่ทำกัน แล้วคนที่มีการจรรยาบรรณในการทำรายการเขาไม่ทำกัน คนที่ทำแบบนี้เขาเรียกคนไม่มีมารยาท คนไม่มีมารยาทในในทางสังคมเขาทำกัน เพราะปกติเนี่ยแค่คนคุยกันสองคนเนี่ยนะครับนั่งคุยกันอยู่เนี่ยแล้วมีโทรศัพท์มา ตามมารยาทแล้วเขาจะไม่รับโทรศัพท์เพราะคนกำลังคุยกันอยู่ กดวางหรืออะไรเงี้ยหรือนะครับ เปลี่ยนเป็นระบบสั่นแต่นี่คุณกำลังทำรายการสดนะครับ คุณกำลังทำรายการสด คนทั้งประเทศกำลังดูรายการอยู่ แต่คุณรับโทรศัพท์กลางรายการ คุณรับโทรศัพท์กลางรายการ นั่นมันแสดงให้เห็นว่าคุณไม่มีมารยาท คุณไร้มารยาทไร้จิตสำนึก ไม่มีจรรยาบรรณในการทำรายการเลยสักนิด ที่สำคัญปลายสายที่โทรมานะครับปลายสายที่โทรมาเป็นคู่กรณีกับคนที่คุณเชิญมา นั่นเท่ากับคุณกำลังทำให้คนสองคนทะเลาะกันกลางรายการ มีข้อขัดแย้งกันทางรายการ คุณทำไปได้ยังไง คุณไม่เป็นจรรยาบรรณในการทำรายการเลยเหรอ เพราะอะไรครับ วันนี้คุณเชิญ แขกรับเชิญมา คุณต้องให้พื้นที่กับแขกรับเชิญอย่างเต็มที่ แต่ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งต้องการจะแก้ หรือต้องการจะมาใช้พื้นที่ของคุณ คุณก็นัดมาในวันรุ่งขึ้น เชิญมาสิครับ คุณมาทำแบบนี้กลางรายการได้ยังไง คุณมันไร้มารยาท คุณมันไม่มีมารยาททางสังคม คุณไม่มีจิตสำนึกทางสังคมเลย คุณไม่มีจรรยาบรรณในการทำรายการเลยครับกรดัง แล้วก็ไอ้ทนายที่เข้ามาในรายการน่ะ คุณก็ไม่มีมารยาทเลย เพราะเขาทำรายการสดอย่างนี้ ถ้าคุณมีมารยาท คุณรู้จักคำว่ามารยาท คุณจะไม่เดินเข้ามาแบบนั้น สิ่งที่คุณทำคือคนที่ไร้มารยาทเขาทำกัน คนที่ไร้จิตสำนึกเขาทำกัน คนที่ไม่มีมารยาทเขาทำกัน ผมฝากเอาไว้นะครับ คุณพิธีกรดัง ไปหัดดูมารยาท เรียนรู้มารยาท ให้มากกว่านี้ มารยาททางสังคม ให้เยอะกว่านี้ จรรยาบรรณในการทำรายการให้เยอะกว่านี้ ไม่ใช่เอาแต่เรตติ้ง ไม่ใช่เอาแต่กระแสของรายการตัวเอง เพราะสิ่งที่คุณทำ คือการกระทำที่ไร้มารยาททางสังคมนะคุณพิธีกรดัง